สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้ผมก็จะมาจัดอันดับอาวุธที่หายากที่สุดในเกม GTA ภาค สี่ นะฮะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยส่วนใครที่อยากจะให้ช่อง JOETHz นะฮะทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ gta นะก็สามารถเม้นบอกด้านล่างใต้คลิปได้เดี๋ยวผมจะมากดหัวใจขอบคุณให้กับทุกคนนะถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ของสิ่งแรกเลยแล้วกันนะฮะก็คือไม้เบสบอลนั่นเองนะวิธีหาไม้เบสบอลก็ง่ายๆเลยนะฮะมันก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะฮะนี่เลยมันจะอยู่ตรงข้ามกับสวนสนุกเลยนะฮะมันก็จะอยู่ใต้ๆกับสะพานลอยนี่แหละนะฮะนี่เลย มันก็จะมีไม้เบสบอลทิ้งอยู่ตรงนี้เราสามารถมาเก็บได้เลยนะฮะเราก็จะได้ไม้เบสบอลมานั่นเองนะฮะดูดิโคตรเท่นะฮะ สำหรับอาวุธชิ้นต่อไปนะฮะก็เพิ่มความแรงขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะมันก็คือมีดสั้นนั่นเองนะเราสามารถหาได้ตรงกลางเมืองเลยนะมันก็จะมีซอกซอยนะฮะที่เป็นตรอกนะที่เราสามารถเข้าไปได้ข้างในนะและมันก็จะมีมีดสั้นนะฮะตกอยู่บนพื้นเลยนะฮะเราก็สามารถเก็บมาได้แบบชิวๆเลยนะฮะ สำหรับอาวุธชิ้นต่อไปนะฮะมันก็คือปืนสั้นนั่นเองนะฮะวิธีหาก็ง่ายๆเลยนะฮะเราก็มาจุดตรงนี้เลยมันก็จะมีสนามแข่งโกคาร์ทอยู่นั่นเองนะเราวิ่งมาเลยนะฮะนี่เลย พอเราวิ่งมาสุดแล้วนะฮะเราก็จะได้เจอกับปืนสั้นนะฮะที่ซ่อนอยู่ตรงทางโค้งตรงนี้นะผมคิดว่าการมีปืนสั้นตรงนี้นะฮะอาจจะเป็นเพราะเราแข่งโกคาร์ทอาจแพ้ก็ได้นะถ้าเราแพ้นะเราก็สามารถมาหยิบปืนตรงนี้ได้นะส่วนจะเอาไปทำอะไรนะต้องลองคิดกันดูแล้วกันนะฮะเออ <laughs> สำหรับสถานที่ต่อไปนะฮะก็คือจุดซ่อน Molotov นั่นเองนะฮะหรือว่าค็อกเทลนะฮะนี่เลย มันก็จะซ่อนอยู่ในนี้เลยนะฮะเราลองสังเกตดูนะฮะมันจะอยู่ตรงข้ามกับทางรถไฟเลยนะฮะนี่เราก็วิ่งเข้ามาด้านในนะฮะ เราก็จะได้เจอมันนะฮะที่ซ่อนอยู่ตรงนี้นะฮะ โอ้โหเป็นสีแดงแบบน่ากลัวมากนะฮะฟื้บเข้าให้ นี่เลย เดี๋ยวเราลองมาทดสอบดูหน่อยแล้วกันนะว่าของจริงไหมเนี่ย ของจริงเปล่าโอ้โหเก็บมาอันนึงนะฮะแต่ว่าได้สามอันเฉยเลยนะฮะงงปะ สำหรับอาวุธชิ้นต่อไปนะฮะก็จะอยู่ตรงสวนสาธารณะนั่นเองนะอยู่กลางเมืองเช่นกันนะฮะตรงนี้เลย มันก็จะมีระเบิดที่ซ่อนอยู่นั่นเองนะฮะโอ้โหดูดิ <laughs> ตรงสวนสาธารณะเนี่ยมีของแบบนี้อยู่ด้วยใช่ไหมเนี่ย เป็นลูกระเบิดนะฮะที่ซ่อนอยู่ตรงกลางเลยนะเราเก็บมาเลยนะฮะ นี่ เก็บหนึ่งลูกได้สามลูกอีกแล้วนะฮะ สำหรับอาวุธชิ้นต่อไปนะฮะก็คือ Micro SMG นั่นเองนะเราสามารถมาหาได้จากจุดนี้เลยนะฮะนี่เลย มันจะอยู่ด้านในนี้แหละนะฮะในตรอกซอกซอยที่มืดมิดนะฮะมาเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้างในนะฮะ มันมีทางเข้าหลายที่นะเราสามารถเข้าไปได้นะตรงนี้จะเป็นประตูนะฮะแต่ว่าไม่ใช่ทางเข้านะเราต้องแอบเข้ามาด้านข้างตรงนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูว่ามีจริงหรือเปล่านะนี่เลยเจอแล้ว มันก็จะซ่อนอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ Micro SMG นะฮะ นี่ดูโฉมหน้าซะก่อนนะฮะโคตรเท่นะฮะ สำหรับอาวุธชิ้นต่อไปนะฮะเรามี Micro SMG แล้วแน่นอนว่าต้องมี SMG ด้วยนะก็คือ SMG ใหญ่นะฮะเออทำไมเรียกเป็นนั้นวะเนี่ย <laughs> นี่เลยมันก็จะซ่อนอยู่ด้านบนของลานจอดรถที่อยู่ใกล้กับสนามบินนั่นเองนะนี่เลยนะฟืบโอ้โห นี่ผมน่าจะยังไม่บอกสถานที่ขอโทษด้วยนี่เลยนะอยู่ตรงสนามบินตรงนี้แหละนะฮะมันจะอยู่ด้านบนสุดเลยนะเราก็สามารถขับรถมาได้นะฮะ สำหรับอาวุธชิ้นต่อไปนะฮะก็จะอยู่ตรงท่าเรือตรงนี้เลยนะฮะเราสามารถมาหา shotgun ได้นั่นเองนะฮะหรือว่าลูกซองนั่นแหละนะฮะมันจะมีท่าเรืออยู่สามท่านะมันจะอยู่ท่าตรงกลางเลยนะแล้วทีนี้เราก็วิ่งมาตรงกลางนะฮะนี่เลย มันจะเป็นท่าเรือไม้เก่าๆนะฮะเราวิ่งมาเราระวังตกด้วยนะฮะนี่เราต้องกระโดดด้วยนะบางบาง step นะฮะนี่เลย วิ่งลำบากเหมือนกันนะผมบอกเลยเราต้องเดินช้าๆนะถ้าเราเดินผิดนะฮะเราจะตกไปได้นั่นเองนะฮะ อ่ะและทีนี้ เรา ก็จะเจอ shotgun นะฮะที่ซ่อนอยู่ตรงนี้นั่นเองนะฮะ นี่เลย โคตรเท่นะ shotgun เนี่ย สำหรับอาวุธชิ้นต่อไปนะฮะก็จะอยู่ในสนามบินเลยนะฮะแต่ว่าอาวุธชิ้นนี้จะเอาลำบากนิดนึงนะเราสังเกตดูนะฮะมันจะมีสถานที่ที่เป็นจุดแหลมๆอยู่ตรงนี้นะฮะมันจะอยู่ตรงนี้เลยแหละนะฮะ พอเราเข้ามาเราอาจจะโดนตำรวจจับได้นะฮะแต่ว่าเราต้องรีบเอานะแล้วก็รีบหนีไปนะ มันจะซ่อนอยู่ด้านหลังตรงนี้เลยนะนี่เลย shotgun เนี่ยหาลำบากจริงเลยเมืองเนี่ย เรามานี่โดนตำรวจจับด้วยนะเนี่ยนี่เลยนะฮะโฉมหน้าของ shotgun ที่เราต้องเสี่ยงชีวิตเข้ามาเอานั่นเองนะฮะ สำหรับสถานที่ต่อไปนะฮะก็จะอยู่ตรงนี้เลยใกล้ๆกับ safe house ของเรานะฮะมันก็คือจุดที่เราสามารถมารับเกราะได้นั่นเองนะเราสังเกตจากประตูตรงนี้นะฮะเราก็วิ่งมาด้านหลังนะฮะ สังเกตดูมันจะมีเอ่อรถเก่าอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็จะมีเกราะที่ซ่อนอยู่ด้านหลังนี้นั่นเองนะฮะเราก็สามารถมารับเกราะฟรีได้นะฮะ สำหรับอาวุธชิ้นต่อไปนะฮะก็คือ เอ เค สี่สิบเจ็ด นั่นเองนะฮะแต่ว่าอาวุธชิ้นนี้จะหาลำบากนิดนึงนะฮะจุดสถานที่จะอยู่ด้านล่างของเมืองเลยนะฮะเราก็สังเกตดูนะฮะมันก็จะมีเหมือนทางที่เรา สามารถเดินขึ้นไปด้านบนได้นะฮะเดี๋ยวผมจะพามาหานะ นี่มันจะซ่อนอยู่ด้านในนะฮะลึกเหมือนกันนะ นี่เราวิ่งมาด้านบนนะฮะและเราสังเกตดูนะฮะ ตรงนี้นะมันก็จะมีถังขยะสีดำๆอยู่นะให้เราปีนขึ้นไปเลยนะฮะ นี่ปีนขึ้นไปเลย และให้เราปีนขึ้นไปตรงนี้อีกรอบนึง เราก็จะได้เจอ เอ เค สี่สิบเจ็ด นะฮะที่มันซ่อนอยู่ตรงนี้นะฮะนี่เลยกว่าจะหามันได้นะเนี่ย <laughs> สำหรับอาวุธชิ้นต่อไปนะฮะมันก็คือ เอ็ม โฟร์ นั่นเองนะสำหรับ เอ็ม โฟร์ นะมันจะซ่อนอยู่ในโรงงานตรงนี้เลยนะนี่ตรงงานตรงนี้และทางเข้านะฮะมันก็จะเข้าลำบากนิดนึงนะฮะนี่เลยเราเข้าไปด้านในนะฮะและเราก็วิ่งมาด้านซ้ายมือตรงนี้นะฮะ เราต้องหาทางเข้าข้างในนะนี่เลย มันก็จะมีประตูที่ซ่อนอยู่ด้านในนะฮะแต่ว่าเราจะยังไม่เจอมันนะ เราก็กระโดดข้ามไปนะฮะ เอ็ม โฟร์ นะฮะจะถูกซ่อนไว้ตรงนี้นั่นเองนะฮะนี่เลยข้างในนะฮะ มันจะมีประตูที่ซ่อนอยู่นะฮะน่าจะอันที่สองนี่เลยนะฮะอ่าตรงกลางนะเมื่อกี้ดูผิด <laughs> นี่เลยเราก็จะสามารถมาเจอ เอ็ม โฟร์ ได้ตรงนี้นั่นเองนะฮะ ผมนี่หาตั้งนานนะเนี่ยกว่าจะเจอนะฮะสำหรับอาวุธชิ้นต่อไปนะฮะก็หายากเช่นกันนะฮะมันก็คือไรเฟิลนั่นเองนะสถานที่นะก็จะอยู่ตรงด้านเหนือสุดของเมืองนั่นเองนะแต่ว่าเราจำเป็นจะต้องปีนแท้งน้ำตรงนี้นะหรือว่าประปาคารอะไรสักอย่างนี่แหละนะฮะขึ้นไปด้านบนนะฮะ พอเราปีนขึ้นมาด้านบนสุดแล้วนะฮะเราก็จะเจอไรเฟิลที่ซ่อนอยู่ตรงนี้นั่นเองนะฮะโอ้โหแบบว่ากว่าจะเจอมันนะเนี่ย สำหรับสถานที่ต่อไปนะฮะก็คือสถานที่ที่เราจะได้รับ sniper นั่นเองนะฮะนี่เลยมีไรเฟิลแล้วก็ต้องมี sniper นะฮะวิธีรับมันก็คือเราจำเป็นจะต้องปีนขึ้นไปด้านบนอีกแล้วนะฮะนี่เลยแล้วก็ปีนขึ้นไปด้านบนเพื่อจะรับ sniper ที่ซ่อนอยู่ด้านบนนั่นเองนะฮะ พอเราปีนมาจนสุดนะฮะเราก็จะได้เจอ sniper นะฮะที่ซ่อนอยู่ตรงนี้นั่นเองนะฮะนี่เลย หายากหาเย็นเหมือนกันนะฮะสำหรับอาวุธนี้ในที่สุดก็ถึงอันดับที่หนึ่งกันแล้วนะฮะมันก็คือ Rocket Launcher หรือว่า อาร์ พี จี นั่นเองนะเราสามารถมาหาที่เรือตรงนี้ได้เลยนะฮะมาเดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะฮะว่ามันจะซ่อนอยู่ตรงไหนของเรือลำนี้นั่นเองนะฮะนี่เลย แล้วก็วิ่งมาวิ่งมานะฮะที่จริงมันก็จะอยู่กลางเรือนี่แหละนะฮะเดี๋ยวมาดูนะว่าจะซ่อนอยู่ตรงไหนนะฮะอ่านี่เลยนะฮะสังเกตเห็นบ่าข้างบนนะฮะแวบๆนี่เลยแล้วก็วิ่งขึ้นไปด้านบนนะฮะฟืบ นี่เลยแล้วก็จะได้เจอกับ Rocket Launcher นะฮะที่วางอยู่นั่นเองนะฮะนี่เลยโอ้โหอลังการงานสร้างมากนะฮะ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม